อ๋อสวัสดีครับมิ่ง สุ วันนี้ผม boysatogaming อยู่ที่ Epic war thrones นะครับ วันนี้สุขสันต์วันสงกรานต์ด้วยนะครับ วันสงกรานต์ที่ สิบสี่ เมษายน เดี๋ยวจะออกไปเล่นน้ำกับเพื่อนๆ <laughs> ฉะนั้นมาทำคลิปจูล่งให้ก่อน <laughs> วันนี้เราจะมาพูดถึงบุคคลคนนี้ครับ จูล่ง หนึ่งในห้าทหารเสือของเล่าปี่นะครับ เป็นทหารเอกนะ ผู้ช่วยอาเตานะครับ ลูกชายของเล่าปี่ออกมาจากกองกำลังโจโฉได้ เขาเป็นขุนศึกที่เก่งมาก แต่ในเกมเขาจะเก่งแค่ไหน จะจะจะมี skill อะไรดีๆ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ จูล่งครับ rate การกดการ์ดของเขานี่อยู่อันดับที่ เอ่อ อันดับที่สิบสี่นะครับ ก็ถือว่ายากพอสมควร เป็นทหารเอกของโจโฉ เป็นกลุ่มจกนะครับ ถนัดในเรื่องยุทธและความเร็ว ก็คือโจมตีและความเร็วนะครับ เมื่อแลกการ์ดของเขาจะได้การ์ดกล้าหาญไร้เทียมทานครับ คุณภาพ S นะครับ ประเภท combo อัตราการออก สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งสี่เหล่าทัพนะครับ ศึกษาใช้ขุนพลเอกนะขุนพลนะขุนพลเอก การ์ดสี่ดาว ขุนพลเอก เพิ่มความก้าวหน้า ห้าจุดศูนย์ เอฟเฟกต์เขาเมื่อโจมตีทั่วไปนะครับ สร้าง damage พลังยุทธ เก้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่เป้าหมาย โจมตีทั่วไปเพิ่มอีกหนึ่งครั้ง และเพิ่มโอกาสเปิด skill combo ของตัวเองขึ้นมา หนึ่งจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สิบ วิ อืม ก็คือ เมื่อเขาตีเขาตีธรรมดาครับ เมื่อเขาตีโจมตีธรรมดา แล้วเขาออก skill combo เนี่ย กล้าหาญไร้เทียมทานเนี่ย แล้วเมื่อติดนะครับ มันจะสร้าง damage ประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วเปิดอัตราการออก combo ขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ อืม ก็คือจากอัตรา combo ที่เขาออก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ อืม ก็ดีนะ แถมเป็น combo ที่แรง แรง แรงพอตัวเหมือนกันนะฮะ เก้าสิบห้าถึงเก้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืม ใครจะแลกมาใช้อ่ะ แลกการ์ดมาใช้ก็ได้นะ <laughs> ถ้ามีเขาว่าจะแลกมาใช้นะฮะ แรง เป็น combo ที่แรง แรงพอตัว มาถึง skill main หลักเขาครับ skill main หลักของเขา skill บัญชาการนะ คุณภาพ S นะครับ เป็นประเภทหลัก ใช้ได้ทั้งสี่เหล่าทัพ อัตราการออกไม่มีคือไล่แน่นอน เอฟเฟกต์ปัญญาเดี่ยวพลังยุทธเดี่ยว ดำเนินการโจมตีเจ็ดช่องต่อขุนพลเดี่ยว และสุ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ พลังยุทธหรือ damage โอ้ เจ็ดครั้งเลยนะฮะ skill cooldown ยี่สิบวิ ก็คือเขาจะไล่มาแล้วเขาโจมตีโจมตีเจ็ดครั้งอะแล้วมีสุ่ม สุ่มสามสิบพลังยุทธ damage ปัญญาด้วย อืม อืมน่าใช้น่าใช้เดี๋ยวต้องไปดูในงานศึกว่า มันแรงขนาดไหน skill passive คือ skill ติดตัวเขานี่เป็น ตีมังกรครับ คุณภาพ S นะครับเป็น passive อัตราการออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังยุทธเดี่ยวเป็น buff นะครับปล่อยภูมิคุ้มกันปลดอาวุธให้กับตนเอง ทุกครั้งที่เปิด skill combo หนึ่งครั้งจะสุ่มขุนพลที่ไม่ใช่เป้าหมายหนึ่งคนสร้าง damage เอฟเฟกต์เต็ม ไม่มี โอ้ภูมิคุ้มกัน skill ปลดอาวุธนะครับ เออมีน้องๆถามมาว่า ไอ้ ปลดอาวุธ กับสุดกำลังมันแตกต่างกันยังไงเออบางครั้งพี่ก็พูดผิดนะ บางครั้งง่วงๆนอนเนี่ยพี่ก็พูดว่าไอ้ปลดอาวุธกับ สุดกำลังอ่ะ ปลดอาวุธคือ เราจะโจมตีเขาไม่ได้ฮะแล้วโดน damage แรงขึ้น เออข้อที่แตกต่างกันนะ สำหรับปลดอาวุธปลดอาวุธคือเราโจมตีเขาไม่ได้เราก็ โดนสร้าง damage แรงขึ้นคือโดนตีแรงขึ้นโดน skill แรงขึ้นนะครับ อันนี้คือปลดอาวุธถ้าเขาใช้ใส่กับตัวเรา โดนสุดกำลังอ่ะ คือโจมตีเขาได้แต่ไม่มี damage มันก็คล้ายๆโจมตีเขาไม่ได้ครับมันคือคือตีเขาได้แต่แต่ไม่มี damage ก็คือเหมือนเหมือนตีไม่ได้แหละ อันนี้คือคือข้อแตกต่างระหว่างปลดอาวุธนะครับกับ สุดกำลัง ข้อแตกต่างที่เห็นเห็นเลยนะก็คือ เอ่อปลดอาวุธอ่ะเราจะโดนตีแรงขึ้น แต่แต่ก็สร้าง damage ไม่ได้เหมือนกัน อืม แต่ก็ตีไม่ได้เหมือนกัน บางครั้งพี่พูดเองพี่ก็ยังงงนะเพราะมันเอฟเฟกต์มันคล้ายๆกันนะก็คือเอาพูดจำง่ายๆคือว่ามันมันโจมตีไม่ได้ทั้งสองสองสอง skill อ่ะ แต่ที่แยกออกมาหน่อยก็คือ ไอ้ปลดอาวุธเนี่ยเราจะโดน damage แรงขึ้น อืม แค่นั้นแหละครับสองสอง skill เนี่ย แต่เอฟเฟกต์มันคล้ายๆกันมากบางครั้งจน มันคล้ายกันมากจนบางครั้งพี่ก็พูดผิดนะบางครั้งก็พูด ปลดอาวุธไปเป็นสุดกำลังเงี้ย <laughs> มันเป็นเกมใหม่ครับบางครั้งมันก็ยังงงๆอยู่ โอเคคงคงเข้าใจกันนะครับระหว่างปลดอาวุธกับสุดกำลัง เอาละ เออพูดถึง skill นี้มันไงก็คือว่า มันปล่อยภูมิคุ้มกันสุด ไอ อาวุธให้ตัวเองก็คือ ป้องกันสุดกำลัง <laughs> เอาสุดกำลังอีกแล้วป้องกันปลดอาวุธให้กับตัวเองครับก็คือมีภูมิคุ้มกันนะ ศัตรูไม่สามารถใช้ skill ปลดอาวุธนะกับกับจูล่งได้ฮะเออเข้าใจง่ายๆ เอามาถึง status เขานี่ strength หนึ่งจุดสี่เจ็ดถึงจุดหกครับ บวกโห บวกเยอะนะเนี่ย บวก สองจุดเจ็ด INT หนึ่งจุดห้าศูนย์จุดหก บวก หนึ่งจุดหกศูนย์ กลางๆครับ รัด รัดต่ำไปหน่อยนะฮะ รัด เจ็ดสิบเจ็ด บวก หนึ่งจุดสอง โอ้ แต่บวก แต่ก็บวกขึ้นเป็นกลางได้ defense หนึ่งจุดสามสี่ บวก สองจุดสาม ก็เป็นแทงได้เหมือนกัน speed โอ้ จูล่ง speed ไวมากนะ น่าเล่นสาย combo นะ speed ขนาดนี้ เขาบวกถึง สามจุดศูนย์ เล่นสาย combo น่าจะเก่ง แล้วถ้าแลกเอา skill เขามาใส่เล่นสาย combo โอ้โห damage แรงขึ้นนะ เสน่ห์ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ จุดสอง บวก หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะครับ เพศทหารเขาเป็นหอกนะครับ ชนะชนะทางม้า เป็นพลขวานนะครับ ได้คลั่งและอู้วาม เป็นพลหอกง้าว ได้คิดไกลกับทรหดนะครับ ถ้าจะเอาแรงก็เป็นพลขวานไป แต่ถ้าจะเอาถึกหน่อยก็เป็นคิดไกลกับทรหดนี่ เป็นพลง้าวแทน skin มีไหม skin จูล่งไม่มีนะครับ โอ้ทำไม skin จูล่งไม่มี ตัวฮิตนะเนี่ย พันธนาการเขาห้าพยัคฆ์นะครับ พันธนาการห้าพยัคฆ์มีเตียวหุย มีกวนอู มีฮองตง แล้วก็มีม้าเฉียว ห้าพยัคฆ์เสือ <laughs> ห้าพยัคฆ์ห้าทหารเสือนะครับ เปิดใช้กองทัพได้พร้อมกันสามคนนะครับ skill active ครั้งแรกของขุนพลทั้งกลุ่ม damage ประเภท skill combo เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แล้วจูล่งเนี่ยมันเป็นมันเป็นสายที่มีความเร็วสูงนะ ฉะนั้นมันถนัด skill ประเภท combo อยู่แล้ว อืม น่าใช้นะ กองทัพม้าขาว มีซุนจ้านเนาะ กองซุนจ้านเนาะ มันมีเต็งไก่นะ เต็งไงวะ เต็งไก่ คือใครอะ เต็งไก่ เอาผมไม่รู้เหมือนกัน เต็งไก่คือใคร <laughs> เต็งไก่ เต็งไงเหรอ ไม่รู้อ่ะ เขาชื่อ ในนี้เขาเขียนว่าเต็งไก่ เพิ่มหลบ เมื่อใช้สามคนพร้อมกันครับ เพิ่มหลบหลีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับขุนพลฝ่ายเราทั้งหมด เมื่อเปิดจะทำให้การถูก damage ทั้งหมดไม่มีผล อืม ก็คือเพิ่มหลบหลีกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ขุนพลทั้งสามตัว ถ้าอยู่ในกองทัพม้าขาวนะ ไปดูการออก skill ข้างเขากันดีกว่าครับ บันทึกผลงาน บันทึกผลงาน เอาไม่โหลดอีก เฮ้ยโย่ what's up man <laughs> บันทึกผลงานเขานี่ รอบที่ศูนย์ รอบเริ่มต้นนะ <laughs> เซอร์ skill passive เขา ดีมังกรครับ เปิดใช้ เอฟเฟกต์นะครับ ป้องกันภูมิคุ้มกันปลดอาวุธนะฮะ ปลดอาวุธมีใคร ปลดอาวุธก็มีโจโฉนะ โจโฉ โจโฉ กวนอูเนี่ยปลดอาวุธ อืม ถ้าไปเจอสองคนนั้นก็ คือกินจูล่งไม่ได้อะ ถ้าจูล่งเป็น เป็น เป็น เป็นทัพหลัก เพราะเขามีภูมิคุ้มกันปลดอาวุธนะฮะ ถือว่าเจ๋งนะ ถือว่าเจ๋ง ก็คือป้องกันไปในตัว ไปดู skill main หลักเขา skill ทัพหลักเขานะฮะ skill ทัพหลักเขาอะไร บุกเดี่ยว มีไหมบุกเดี่ยว นี่ครับ จูล่งเปิดใช้ skill ขุนพลหลักบุกเดี่ยว จะโดน damage เจ็ดครั้งเลยโอ้ แรงนะเนี่ย ตับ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  แล้วโดนคนเดียวด้วย โอ้โห อืม นายโทธนูโดน โดน โดนอยู่คนเดียวครับ <laughs> อืม แรงนะเนี่ย คูลดาวน์ ยี่สิบ วิ อันนี้คือมันใช้วินาทีที่เจ็ดนะครับ มันจะต้องไปสิ้น มันจะ มันจะต้องไปเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่ง วินาทีที่ยี่สิบเจ็ด เอาเราไปดูวินาทีที่ยี่สิบเจ็ดกัน มันไล่ออกงี้วะ วินาทีที่ยี่สิบเจ็ด นี่ครับวินาทีที่ยี่สิบเจ็ด เปิดอีกแล้ว นายโทชนูโดนปัก ปัก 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 โอ้โห โดน โดนอยู่ตัว โดนอยู่ตัวเดียว มันคงแค้นเคืองโจโล่งน่าดู ไอ้ยมึงเกลียดอะไรกูนั่งหวะ <laughs> ทำไมมึงต้องไล่ใส่กูคนเดียว <laughs> อ่า โดนวินาทีที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็ ไปโดนอีกที วินาทีที่สามสิบเจ็ด อ้าววินาทีที่สามสิบเจ็ด จูล่งไปไหนไม่ไล่ เอ้าไม่ติดด้วยเหรอ อ๋อมันคูลดาวยี่สิบวิอ๋อขอผมขอโทษ <laughs> เดี๋ยวนะ มันคูลดาวยี่สิบวิใช่ไหม มันโดนวินาทีที่เท่าไหร่เมื่อกี้นี้ มันโดนวินาทีที่ยี่สิบเจ็ดก็ต้องเป็นวินาทีที่สี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับสี่สิบเจ็ดอ่าไปล่อสิบวิ วินาทีที่สี่สิบเจ็ดนะครับ นี่ออกอีกแล้ว นายโทนี่โดนอีกแล้ว นายโทนี่ของเครื่องอ่ะทำไมต้องเปิดใส่กูคนเดียววะ <laughs> เปิดใช้ skill หลักนะครับบุกเดี่ยวปาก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 เจ็ดจังหวะอือหือ สร้าง damage เจ็ดครั้งนะครับ สี่สิบเจ็ดก็ไปหกสิบเจ็ดเออ หกสิบเจ็ดจะไปดูกันว่านายโทนี่จะโดนอีกหรือเปล่าหรือว่าตายไปแล้วก็ไม่แน่ใจ <laughs> นี่ครับหกสิบเจ็ด <laughs> โดนอีกแล้วครับนายโทนี่ ปากปากปาก <laughs> อ๋อไม่ใช่โทนี่ครับในวินาทีที่หกสิบเจ็ด โจเหยินโดนแทนครับรู้สึกโทนี่จะตายแล้ว <laughs> โจเหยินเดินแทนครับโดนแทน พลังงดแปดสอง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 อืม โอ้แรงนะใช้ได้น่าเล่นนะ ถ้าให้มันเป็นเมนหลักนะ อืม เป็นขุนพลหลักได้อย่างสบายนะจูด้งเนี่ย แถมเป็นหอกใส่ใส่พวกขี่ม้า อืม เอาตายซะแล้วหมด แรงครับจูด้งนี่แรงแรงจริงๆน่าใช้ เป็นหนึ่งในห้าทหารเสือที่เก่งพอเก่งไม่ใช่เก่งพอตัวเก่ง เก่งเลยอ่ะ ใครได้จูด้งนี่ สบายไปชาติ อืม อืมเดี๋ยวมีเดี๋ยวมาตายใครท้ายคลิปกันเลยมาน้องๆขอมาว่าพี่ทำไมพักนี้ไม่ค่อยตายท้ายคลิปเลย ที่พี่ไม่ได้ตายท้ายคลิปพักนี้เพราะว่าพี่กลับมาดึกครับ <laughs> กลับมาที่ตีหนึ่งเงี้ยโห แล้วก็มานั่งทำคลิปให้น้องๆกันก็เกือบตีสอง ก็เลยไอ้บักแมนมันก็หลับเลยครับช่วงนั้นก็ไม่มีใครมาตายท้ายคลิป ก็เดี๋ยวเรียกบักแมนมาตายท้ายคลิปก่อน โลโล แมนแมน แมนเข้าไอดีมาตายก่อนดิ <laughs> เออเออเออตีตีที่แปด ว่าจะตีกำแพงเข้าไปตีที่เก้านะครับแต่ว่ามันยังยังยัง ยังตีไม่ผ่านแล้วคนน้อยนะตอนนี้ กุ้มใจกุ้มใจอยู่ ก็รอมันที่แปดนะ เอาอย่างเอาอย่าง โอ้ทหารเหรอ ไม่ต้องดูเราเถื่อนแล้ว <laughs> น้องๆอย่าทำตามนะ <laughs> ควรควรจะเข้าไปดูนะครับก่อนก่อนจะตีที่แปดควรจะเข้าไปดูประเภททหารประเภทแพ้ทาง อันนี้พี่เล่นเล่นกับเจ้าแมนก็เลยไม่ไม่ดูประเภททหารครับ คือ เสี่ยงเอาอ่ะ อ่าว่ามันจะออกหัวออกก้อย แล้วว่าใครจะได้เออเล่นกันสองคน เอาใครออกใครออกก่อน ให้แมนออกก่อนอ่าโอเคหัวก้อยแมนออกก่อน โอเคนะ เอาแมนแมนวิ่งกี่นาที อ๋อวันนี้จะมีคนตายท้ายคลิปมั้ง หนึ่งของพี่วิ่งหนึ่งจุดสอง แมนน่าจะใกล้แมนน่าจะใกล้กว่าเออศูนย์จุดหกโอเคเอาพี่ออกก่อน เอานะ วัน เดือน ปีไป เอาฝี <laughs> มันทักมาอีกแล้วฝีมือแตกต่างกันมาก อะไรนะกูไม่เก่งเลยเหรอ แมนคำได้ไหมน่ะมึงตายเลย ตายไปเลย <laughs> อ้าวผมได้ <laughs> นี่ผมลัดช็อตสองช็อต ไอ้แมน ใครได้ วาสโต อ้าววาสโตได้วาสโตลัด โอ้ ขอบใจนะน้องที่คำให้ <laughs> แค่กำลังจะตีกำแพงออกไปหาที่เก้านะครับ ยังตีไม่ได้ไม่มีคนนะ ใครว่างก็มาช่วยผมตีหน่อย <laughs> อ๋อแต่ตอนนี้ตีตีเมืองหกรู้สึกได้ข่าวว่าเมื่อวานเมืองหกก็ยังไม่แตกนะ คนน้อยจริงครับมาช่วยกันตีเมืองนะครับ เพื่อที่ตีเมืองเสร็จเราจะได้มาตีกำแพงกัน เอาที่เจ็ดว่าไง เอาให้พี่เปิดก่อนก็ได้ โอ้ครูดาวอยู่อ่ะรอก่อนห้านาที แล้วเดี๋ยวผมนึกคำถามอีก เอ่อ ที่น้องถามมาถึงไอ้ อะไรวะ เดี๋ยวนะ เวลาไลฟ์มันนึกคำถามไม่ออกครับ มัน เดี๋ยวให้เป็นรอบเปลี่ยนแล้วกัน เดี๋ยวคงต้องจดคำถามมา เพราะว่า <laughs> จำไม่ได้จริงๆ นึกไม่ออกนะ ก็พยายามจะจะมานำพยายามจะมาพูดในคลิปนะครับ เพื่อเพื่อทำความเข้าใจกัน เพราะพี่พี่ก็ไม่ได้มือโปรกันนะ พี่ก็เป็นมือใหม่หัดเล่นเหมือนน้องๆนะครับ แต่ว่าอาศัยประสบการณ์ที่เคยเล่นมาเท่านั้นเองทำความเข้าใจง่าย บางครั้งมีข้อมูลอะไรก็จะมาแชร์กันมากกว่านะ ไม่ไม่ใช่พวกเก่งขนาดนั้น ที่รู้ไปทุกอย่าง เพราะบางครั้งก็ต้องเรียนรู้เอา เหมือนกัน แต่อาศัยว่ามีประสบการณ์ในการเล่นเกมแนวนี้มาก่อนเท่านั้นเอง เพราะบางครั้งก็ยังพูดผิดเลยนะ ไอ้ประเภทปลดอาวุธ ประเภทปลดไอ้สุดกำลังเนี่ย มันเอฟเฟกต์คล้ายๆกันบางครั้งพูดผิด อืม บางครั้งถามมาพี่ก็ใช่ว่าพี่จะตอบได้ทุกข้อนะ เฮ้ยวันนี้ไม่มีคนตายว่ะ เอาไงอ่ะ เปิดการ์ดมา เปิดการ์ดมา อ่าได้ได้ มันต้องหาทางเจ๊งไปสักสักแนวอ่ะ อ่ะเปิดการ์ดได้ เออ เปิดการ์ดนี่ไงอยากได้เหมือนกัน เอากองกำลังตั้งก๊กนะ โอเค กองกำลังตั้งก๊ก เอาสูตรเดิมนะ พี่ส่งให้แกแล้วแกส่งให้พี่นะ เออ รับพันธมิตรอ่ะ อืม มันมันมันต้องมีเจ๊งไปสักอย่างอะ <laughs> เออนี่ครับผมส่งการ์ดให้เจ้าแมนแล้วเจ้าแมนก็ส่งการ์ดให้ผม อืม <laughs> ดูดิใครจะเจ๊ง เก้าร้อยเก้าร้อยสี่สิบแปดหยกทั้งคู่ เอาเอายังพร้อมยัง เอาพี่ส่งให้แกแกส่งให้พี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกดรับนะเดี๋ยวเดี๋ยวนับกดพร้อมกันเออมันจะได้แรนดอมมาชนกัน แล้วดูว่าใครจะได้ เอายังอ่ะ อ้าวพร้อมมากด เอานะ เฮ้ยเดี๋ยว เอาวินาทีที่ห้าดีกว่าที่ห้าที่ห้า อ่าวินาทีที่ห้า สิบเก้าแปดเจ็ด หก ห้ากดเลย ได้ห้าดาวมั้งวะ เอามึงได้โจเหยิน โอ้ยพี่ได้เตียวเป่าสี่ดาวจะได้ห้าดาวมั้งเลยวะขอห้าดาวสักตัวเถอะ สี่ดาวอีกแล้ว อะไรของมึงเนี่ย เออ สี่ดาวอีกแล้ว เจ๊งครับวันนี้มีคนเจ๊ง โอ้แมนได้โจเหยินเหรอ โอ้ยผม ดวลกับมันทีไรไม่เคยได้ห้าดาวนะครับได้สี่ดาวตลอด อันนี้ถือว่าโชคดีหรือซวยเนี่ย เอาไปตายที่เจ็ดกันต่อ <laughs> อ้าวผมต้องเปิดนี่อ่าผมเปิด แมนหายเหนื่อยยัง อะไร อะไรวะทำไมเหนื่อยช้าจัง เราต้องมีคนตาย เปิดการ์ดแกก็ได้ห้าดาวนะพี่ก็ไม่ได้อะ อะไรวะเนี่ย what the fuck <laughs> เฮ้ยเปย์มาให้พี่หน่อยดิ <laughs> เปย์ยกให้พี่หน่อย <laughs> พี่ได้ดาว <laughs> อะไรวะเหนือหยกเท่าไหร่ อ๋อเหรอ เอายังเอายังจะตายที่เจ็ดแล้ว อะไรนะ อ๋อ มันเจ็บหนังครับ แมนมันเจ็บหนังครับ มันเลยต้องรอสิบนาที อืม โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมตายที่เจ็ดคนเดียวก็ได้ <laughs> ตายที่เจ็ดนะครับ <laughs> ต้องมีคนตายท้ายคลิป <laughs> โอ้ อี เอ็กซ์ พี แสน แสนสาม <laughs> ตายท้ายคลิป <laughs> ไอ้แมน เอ้า กูจะตายท้ายคลิป แม่งไม่ตายอีก ชนะอีก อะไรของมึงเนี่ย โอเค วันนี้ไม่มีคนตาย จะออกไปตีที่เก่าอ่ะ ยังตีกำแพงไม่ได้ โอเคครับ วันนี้ไม่มีคนตาย กลับบ้านกันเถอะ <laughs> ยังไงวันนี้ผมขอไปก่อนนะครับ ยังไงวันนี้ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ วันที่ สิบสี่ เมษายน ก็เฮฮากันตามพอสมควรนะครับ ก็ระวังโควิด สิบเก้า กันด้วย ยังไงวันนี้ผมบอยซาโต้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ